สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดม้าอรนภาอวดรถใหม่ป้ายแดงขอบคุณผู้สนับสนุนแฟนๆแห่แซวไม่มีงานแต่มีเงินหลังโดนกระแสดราม่าสำหรับอดีตพิธีกรรุ่นใหญ่ม้าอรนภาที่ไปคอมเมนต์ประเด็นร้อนแรงถึงการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนต้องยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรของตัวเองทุกรายการก่อนหันไปท่องเที่ยวช่วยคุณแม่ขายห่อหมกเลิศรสและเดินสายทำบุญกับเพื่อนๆล่าสุดม้าอรนภาได้โพสต์ภาพเพิ่งถอยรถใหม่ป้ายแดงพร้อมข้อความว่าขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการส่วนลูกสาวจะไปอยู่บ้านใหม่ที่สุราษฎร์ฝากดูแลด้วยนะส่วนลูกชายคนใหม่จะดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณในความเป็นกัลยาณมิตรที่ปรารถนาดีมาตลอดเวลางานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์แซวว่าสวยและรวยมากรวมไปถึงไม่มีงานแต่มีเงินด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ